Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่มีเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตัวตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งสิ้นเทอญ